ความจุ
Memory หมด ถ่ายได้เดียว อร่อยไหมครับ ยาซีนกินไก่ไปกี่ชิ้นแล้วลูก หืม
สี่ครับ ปากมันแผลบเชียว เต็มตัวกินไก่ใช่ไหม
ทำหน้าเจ้าเล่ห์ดิ
เช็ดมือก่อนเปื้อนอ่ะ เช็ดปากด้วย เอาหยิบมือจิบทิชชู่สิ
อาหารเช้าวันนี้ของยาซีนคือไก่ทอด กินไปตั้ง3-4 ชิ้นแล้ว
สี่ชิ้น
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไปแค่ถุงนิดๆไอตัวกินไก่ อร่อยไหมครับ มองกล้องสิครับยูทูบเบอร์ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ อิ่มหรือยังครับ
อิ่มครับ
อิ่มหรือยัง เอาอีกไหม เฮ้ย ถามอะไรก็ไม่ตอบ ปิดดีกว่า